สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจด็อกเตอร์ไทม์สาขาโรบินสันร้อยเอ็ดมาโปรแกรมกุญแจรีโมทในรถเชฟนะครับ Trailblazer นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าเหลือดอกเดียวนะครับ ต้องการทำเพิ่มนะครับ เราได้ทำการโปรแกรมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมา test ระบบให้ดูนะครับ ล็อกนะครับ unlock นะครับ ล็อกนะครับ unlock นะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบระบบสตาร์ทให้ดูนะครับ สังเกตดูที่ไฟ immo นะครับ ดับไปแล้วนะครับ สตาร์ทติดนะครับผม ดอกที่เราทำเพิ่มขึ้นมาใหม่ใช้งานได้นะครับ ทุกระบบนะครับ ตัวนี้เป็นดอกเดิมของลูกค้านะครับ จะมา test ระบบรีโมทให้ดูนะครับ ล็อกนะครับ unlock นะครับ เดี๋ยวจะมา test ระบบสตาร์ทให้ดูนะครับ สังเกตดูที่ไฟ immo นะครับ ดับแล้วนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ สนใจทำเพิ่มกุญแจรีโมทระบบ immo นะครับ ทุกรุ่นทุกระบบนะครับ โทร 091-0641-601 ช่างชัยยโสธร ขอบคุณครับ